สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อิ่มอุ่นพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงตัวใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันค่ะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะ เอาละค่ะ ชาววันเสาร์เรามาตั้งจิตเป็นสมาธิกัน อย่าให้เสียเวลานะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าดวงชะตาของคุณนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาอธิษฐานพร้อมๆกันนะอ่ะขอให้คำทำนายชุดนี้เป็นประโยชน์ค่ะ เกิดการต่อยอดในแสงสว่างบุญใด ก็ขอให้ทุกดวงจิตได้รับและอนุโมทนานะคะ ขอพลังแห่งครูสถิตกับการทำนายในครั้งนี้ค่ะ เรามาดูห้าใบที่เป็นตัวตนของคุณกัน ตอนนี้คือคิดยังไงอยู่บ้าง เป็นยังไงอยู่บ้าง มีการเตรียมพร้อมอะไรบ้างนะคะ Hermit ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการศึกษาเรียนรู้ทำอะไรเพิ่มเติม หรือไม่ขณะเดียวกันก็คือตัวคุณเนี่ยกำลังเอาความรู้ที่คุณมีที่คุณได้นะคะ มาเผยแพร่หรือว่าเป็นลักษณะของการเอามาปฏิบัติเอามาทำจริง ซึ่งในระหว่างทางนี้ก็จะเรียนรู้ในเรื่องของการลองผิดลองถูก หรือในขณะเดียวกันก็เหมือนกับว่ามีทิศทางมีไอเดีย อันนี้มันจะมาจากเซนส์มาจากความรู้สึกหรือการอยากจะทำอะไรขึ้นมาเนี่ยให้ลงมือทำเลยนะคะ จะประสบความสำเร็จค่ะ นี่ตัวไพ่เดอะซันขึ้นมายืนยันนะคะหนึ่งดาบ <laughs> ทำจริงนิดนึงนะ ลงมือทำจริง ลงมือทำจัง แล้วจะประสบความสำเร็จค่ะ Hangman นี่ และใบสุดท้ายนะคะ Strength ต้องบอกว่าในเดือนมกราคมนี้หรือในขณะนี้ที่ภาพที่คลิปออกค่ะ มันเหมือนกับว่าอะไรที่เราแต่ที่ทำมาอยู่ในตอนนี้ เดี๋ยวกุมภาพันธ์นี้มันจะยิ่ง active <laughs> มันจะยิ่ง active เพราะเหมือนในหัวเราจะมีแผนการว่าอยากทำอันนู้นอยากทำอันนี้อยากขยับอยากจะขยายอยากจะคันนู้นอยากจะมันมามาจาก sense มันจึงเป็นความรู้สึกแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวเราจะทำมันให้ดีขึ้นเขาบอกว่าในการคิดเนี่ยมันมีเรื่องของพลังการ advance คือเหมือนกับว่าอยากให้มันดีขึ้นอยากให้มันเกิดการต่อยอดอยากทำหลายๆสิ่งหลายอย่างและในกุมภาพันธ์เนี้ยมันรู้สึกไอเดียมันบรรเจิดมากเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยค่ะว่า ทำไปเถอะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่ว่าขอให้รักษาคุณภาพรักษามาตรฐานนะคะแล้วก็ขอให้ชาววันเสาร์อะค่ะกลับมาไหว้พระสวดมนต์กลับมาทำบุญกลับมาใส่บาตรหรือกลับมาสร้างบุญสร้างแสงบุญแสงตะเกียงให้กับตัวเองในทุกๆวันทำวันละเล็กวันละน้อยทำอะไรก็ได้ค่ะเขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนกับแสงสว่างที่ส่องสว่างในดวงชะตาของคุณให้ก้าวเดินในแต่ละวันและในเดือนกุมภาพันธ์นี้ต้องการแสงสว่างนี้ มากๆเพราะฉะนั้นนะใครมีโอกาสที่ไปไหว้พระพิฆเนศได้หรือใครมีองค์พ่อพิฆเนศอยู่แล้วให้ไหว้ขอพรหรือใครที่บูชาสายพระฤาษีหรือใครที่มีพลังงานครูบาอาจารย์อยู่ที่ที่หิ้งพระที่บ้านอยู่แล้วอธิษฐานกับท่านดีๆแล้วก็บอกเลยว่าความตั้งใจในสิ่งที่คิดจะทำในเดือนกุมภาพันธ์นี้มีอะไรบ้างขอให้เราอะค่ะสามารถที่จะจัดการแล้วก็บริหารหรือลงมือทำแล้วประสบความสำเร็จขอให้เห็นทิศทางของตัวเองที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูพื้นดวงสิบใบของเดือนกุมภาพันธ์นี้กันดีกว่าว่าชาววันเสาร์เนี่ยดวงชะตาจะปังแค่ไหนหรือจะเปิดเรื่องอะไรบ้างแล้วก็มีอะไรที่ต้องระมัดระวังเดี๋ยวเรามาล้างไพ่กันก่อนค่ะ สิบใบนะ Magician อ่ะตอนนี้เขาบอกว่าศักยภาพความสามารถการเตรียมพร้อมทุกอย่างเพิ่มพร้อมนะเพิ่มแล้วก็พร้อมด้วยลงมือทำนี่ เก้าถ้วยไม่ต้องรออะไรละตอนนี้รอคำเดียวลงมือทำนี่ The Star ระวังเกี่ยวกับเรื่องการกินนิดนึงนะใครที่นั่งเยอะหรือใครที่บอกว่ากินข้าวผิดเวลาให้ระมัดระวังแล้วในเดือนกุมภาพันธ์น่ะกินน้ำให้ให้เพิ่มขึ้นนิดนึงโดยเฉพาะใครที่มีปัญหาเรื่องค่าไตหรือว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของแบบคือกินน้ำอ่ะให้ให้มันสมดุลกับในร่างกายค่ะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยใครที่เออ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับต้องอยู่ในการดูแลของหมออะค่ะคือต้องปรับตัวให้ดีนะ ตัวไพ่ขึ้นมาเหมือนกับว่าให้ดูแลให้ดีดูแลสุขภาพให้ดีค่ะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆแล้วก็ดีขึ้นจะทำอะไรอ่ะอย่าคิดอย่างเดียวให้ลงมือทำท่านบอกว่าให้ทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะไปปรับเปลี่ยนเอาเองนะคะเออมันจะฉลองค่ะสำเร็จแล้วมันจะเห็นทิศทางที่แท้จริงแล้วก็ที่สำคัญนะคะเหมือนตัวดวงตัวไพ่เอาขึ้นมาบอกว่าต้องต้องลงมือทำพอมันมี feedback กลับมาทุกอย่างอ่ะมันมีการเฉลิมฉลองปุ๊บอ่ะเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าต้องไปต่อยังไง เนี่ย ระบบระเบียบหรือโครงสร้างหรือสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณสร้างอะนะมันแบบสมบูรณ์เพียงพอแล้วแล้วตอนนี้มันเหลือแค่การลงมือทำอย่างตั้งใจแต่ว่าตัวไพ่อะดวงในเดือนกุมภามาพร้อมบุญนะมาพร้อมบุญเลย หนึ่งไม้เท้าไม่มีอะไรจะพูดเลยคือตอนนี้ต้องประคับประคองและสิ่งที่จะทำอ่ะจะเติบโตเกิดดอกออกผลหมอมีความรู้สึกว่าอะไรที่ทำตอนนี้ให้ทำต่อไปแล้วมันจะดีเออเนี่ย ราชินีถือเหรียญโอ้ แปลกเนาะชาววันเสาร์คือเหมือนเดือนดวงในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเขาพูดขึ้นมาว่าคุณต้องอยู่แบบสบายๆข้างตัวคุณต้องมีกระติกน้ำมีน้ำกินมีของกินนะแต่ไพ่ก็เตือนเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับน้ำหนักเอออะไรเงี้ยแต่ว่าต้องมีให้มันรู้สึกแบบว่าเหมือนแบบทำงานไปย้อมใจไปต้องมีกาแฟต้องมีอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะคิดงานออกแล้วเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของข่าวดีในเรื่องของตัวการเงินในขณะเดียวกันน่ะในเดือนนี้คุณจะมีการมีคือเขาบอกดวงการเงินจะถือเอาไว้ในมือแล้วก็บริหารจัดการแต่มันเป็นการบริหารจัดการที่เหมือนกับไปต่อยอดไปเกิดดอกออกผลหรือว่าเป็นลักษณะของการมีเรื่องของข้อตกลงมีอะไรที่เหมือนกับว่าทำให้รายจ่ายตรงนี้มันมีบทสรุปที่ชัดเจนนะคะเจ็ดถ้วยแต่มันก็จะยังติดอยู่นิดนึงตรงที่แบบว่าอาจจะแบบคิดเยอะอ่าอาจจะคิดเยอะอาจจะแบบเอาไงดีวะเออไปไหนดีซ้ายขวาดีอะไรลักษณะแบบนี้แต่มันไอเรื่องที่คิดอะไพ่เขาบอกว่าจริงๆนะมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องควรคิดเลยทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณตอนนี้ทุกอย่างอ่ะมันรันไปตามระบบอยู่แล้วอ่ะเพียงแต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่คุณอาจจะแบบว่าว้าวุ่นนิดหน่อยอันนั้นยังไงดีอันนี้ยังไงดีอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายคุณก็สรุปแล้วก็ลงตัวได้นะอ่ะ เก้าไม้เท้าและใบสุดท้าย The Tower อันนี้ไพ่ขึ้นเตือนนะทำจริงๆนะเพราะว่าขออธิษฐานมาหรือขอครูบาอาจารย์ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวท่านให้แล้วไม่ลงมือทำอ่ะรอบนี้ท่านบอกว่าเหมือนกับถ้าไม่เป็นรูปเป็นร่างอ่ะเดี๋ยวจะเสียใจนะแต่ตัวไพ่ขึ้นมาเตือนเกี่ยวกับในเรื่องของอะไรรู้ป่ะ คือถ้าดูจากพลังงานไพ่อ่ะทั้งหมดในสิบใบเนี้ย ตอนเนี้ยชาววันเสาร์คิดเรื่องเงิน คิดเรื่องงานคิดเรื่องการเดินทางคิดเรื่องการวางแผนคิดเรื่องของชีวิตให้มันมีการปรับเปลี่ยนในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วคิดมากเกินไปหรือบางทีทำเยอะมากเกินไปหรือแบบหามรุ่งหามค่ำหรือบางทีลืมลืมลืมดูแลตัวเองระวังจะป่วยกระทันหันและไอ้ที่ป่วยกระทันหันนะระวังจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าฟกช้ำดำเขียวจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเหมือนกับจู่ๆเอ้ยทำไมกินข้าวไม่ลงเอ้ยทำไมนอนไม่ค่อยหลับเอ้ยทำไมเหมือนกับเออเหมือนสมองเบลอแบงค์ไปหมดเลยอะไรแบบประเภทนี้ลักษณะแบบนี้เลยก็ได้ตัวดวงเขาเลยว่าเอาพอประมาณจริงๆในเจ็ดวันนะหมอมีความรู้สึกว่าคุณทำงานเกือบทุกวันหรือคุณแบบใช้พลังเกือบทุกวันนะหรือเป็นเรื่องที่แบบแม้แต่คนทำงานประจำบางคนน่ะยังเอางานมาทำเสาร์อาทิตย์เลยเพราะฉะนั้นตัวไพ่ต้องบอกว่าต้องผ่อนลงบ้างหรือต้องวางลงบ้างหรือบางทีต้องหาเวลาในการเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองมากเพราะฉะนั้นต้องแบ่งเวลาดีๆนะเออต้องแบ่งเวลาดีเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ากินข้าวไม่ตรงเวลาทำงานเยอะไปแล้วเหนื่อยนอนผิดเวลานอนดึกตื่นสายนอนนอนหัวค่ำตื่นสายอะไรประเภทนี้คือมันจะมีภาวะความเพลียคือให้ระมัดระวังเท่านั้นเองแล้วในเดือนนี้มีใครจะซ่อมแซมบ้านมีใครจะสร้างบ้านมีใครจะปรับปรุงบ้านคุณอาจจะได้เจอช่างผู้เชี่ยวชาญคุณอาจจะได้เจอสถาปนิกผู้เชี่ยวชาญหรือได้เจอคนที่เขามีระบบระเบียบแบบแผนคือได้เจอผู้เชี่ยวชาญเนี่ยและการเจอผู้เชี่ยวชาญตรงนี้ไพ่บอกว่าคุณอ่ะจะมีเกณฑ์ในการได้จบงานกับเขานะหรือว่าไว้หรือมีการเซ็นสัญญาหรือมีการพูดคุยในเรื่องของการออกแบบหรือในการเขาเรียกนะการวางรากฐานหรือการสร้างหรือการซ่อมหรืออะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่า คุณอย่าคิดมากเรื่องเงิน เหมือนกับว่าคุณอาจจะกำลังคิดว่าถูกกว่าดีกว่าอะไรแบบนี้คือเหมือนต่อรองในเรื่องตัวเงินไพ่บอกว่าอย่าต่อรองในเรื่องตัวเงินเพราะตัวดวงขึ้นว่าให้ทำทุกอย่างออกมาถ้าการซ่อมการการซ่อมแซมหรือการสร้างหรือตรงนี้ให้ทำออกมาให้ดีทำออกมาให้สมบูรณ์ทำออกมาให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดอย่าคิดว่าเดี๋ยวพอมีเงินแล้วจะมาสร้างเพิ่มหรือพอมาอยู่หรือพอมาทำแล้วจริงๆเดี๋ยวจะปรับเปลี่ยนทางนู้นทางนี้เดี๋ยวค่อยทำไพ่บอกอย่าใช้คำนี้ถ้าจะทำทำให้ดีทำให้สมบูรณ์และทำให้มันสามารถเกิดดอกออกผลหรือต่อประโยชน์ได้ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเดี๋ยวหามาให้แต่ว่าใช้คำพูดว่าห้ามทำอะไรแบบคาราคาซังทิ้งไว้อันนี้ฝากสำหรับชาววันเสาร์นะคะใครที่อยู่ในภาวะดวงชะตาแบบนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงอ่ะเรามาได้ดูในการงานย่อยลงมาเลย งานเงินความรักสุขภาพและการมูเตลูแต่พลังอ่ะในสิบใบนี้มันก็ขึ้นชัดนะว่าว่ามันมีทิศทางที่ดีแต่เพื่อให้ความชัวร์เรามารีเช็คอีกครั้งหนึ่งดีกว่าค่ะ เรามาดูการงานกันก่อนนะ ชาววันเสาร์ การงานของชาววันเสาร์เป็นไงบ้าง Magician อ่ะย้ำอีกชั้นอีกครั้งหนึ่งว่ามีความพร้อมเพียงพอแล้วเจ็ดดาบเลิกระแวงเลิกสงสัยนี่ The Tower เขาบอกความระแวงความสงสัยจะทำให้คุณไปไม่ถึงเป้าหมาย สองถ้วยและใบสุดท้ายเก้าไม้เท้าลงมือทำซะแล้วเดี๋ยวจะประสบความสำเร็จการตอบรับหรือว่าสิ่งที่ feedback ที่ลงทำไปนั่นแหละจะเป็นตัวที่ตอบให้คุณรู้เองว่าคุณควรจะไปตรงไหนเหมือนตอนนี้เขาเรียกว่ามันปูแนวทางมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่เดี๋ยวพอมันมีการตอบรับหรือคุณหยุดยืนมองว่าเอ้ยจะต้องแก้ไขต้องปรับปรุงตรงไหนมันจะทำให้คุณเห็นเองว่ายอดหรือปลายทางของคุณน่ะคุณต้องแก้ไขคุณต้องปรับเปลี่ยนไงเพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าอันดับแรกคือต้องเปิดใจยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์หรือบางทีคนที่เขาติฉินหรือคนที่เขาแบบว่าให้คำแนะนำหรือคนที่เขาติเตียนมาอันนี้ต้องฟังหูไว้หูประเด็นถัดมาคือบางทีตัวเราอะถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากปรับอะไรเราอยากเปลี่ยนอะไรเราอยากทำอะไรแบบไหนเราอยากรื้ออะไรใหม่ๆอันเนี้ยทำเถอะเพราะว่ามันคือสิ่งที่เรามองแล้วว่ามันคือปัญหาหรือเรามองแล้วคือว่าเอ๊ะมันยังไม่ใช่ทางของเราที่ดีที่สุดปรับได้เลยปรับเพื่อให้มันสำเร็จในตอนปลายเพื่อให้มันสมบูรณ์ในตอนจบทำเลยค่ะแล้วต้องเชื่อมั่นในเซนส์เชื่อมั่นในความรู้สึกท่านบอกว่าอย่าทำอะไรตรงไปตรงมามากนะบางทีต้องซิกแซกบ้างนะแล้วก็ในขณะเดียวกันถ้ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรืออะไรแค่แค่รับฟังแต่ไม่ต้องไปต้องไม่ต้องแบบไม่ต้องกลับมาคิดแค่รับฟัง เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเข้าที่เข้าทางเองแล้วเราจะสบายเนื้อสบายตัวเนี่ย เอาไม่เงินเนี่ยเอาไม่เงินเนี่ย เนี่ย เขาบอกว่าต้องการทำให้มันเป็นระบบระเบียบหรือให้มันเป็นแบบแผนเป็นมาตรฐานและอีกอย่างหนึ่งมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมีครูบาอาจารย์สนับสนุนไม่ต้องกังวลแต่ว่าคือคุณจะทำแบบทื่อๆแบบเดิมๆทำเหมือนรูทีนทำเหมือนแบบอย่างที่คุณเคยทำไม่ได้คุณต้องปรับเปลี่ยนบ้างในบางครั้งในบางโอกาสเคลียร์ไหมเดี๋ยวรู้การเงินเลยถ้างั้นเนี่ยการเงินการเงินการเงินเป็นไงบ้างการเงิน ชาววันเสาร์การเงินเป็นไงบ้าง หกเหรียญ ราชินีไม้เท้า ราชินีถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญแล้วก็เด็กถือไม้เท้าโดยภาพรวมก็ถือว่าเสมอตัวต้องพูดแบบนี้เลยคือมันทั้งมีทั้งเงินเข้าแล้วมีทั้งเงินออกแล้วมีทั้งคือมันสมดุลอ่ะพูดอย่างนี้ละกันแต่มันอยู่ในการวางแผนวางแผนมันมีข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับชาววันเสาร์ก็คือว่าคุณอาจจะมีแนวความคิดที่อยากจะขยับขยายหาช่องทางหาเงินคำถามคำถามเนี้ยหรือหรือสิ่งที่คุณต้องการเนี้ยต้องบอกเลยว่าให้ลงมือทำเดี๋ยวคุณจะได้เงินเพิ่มคุณจะมีโอกาสมีช่องทางในการขยับขยายแต่ถามว่าแล้วถ้าเกิดเรายังไม่มีในเดือนกุมภาไม่เป็นไรค่ะสิ่งที่เรามีอยู่มันยังบริหารจัดการได้อยู่แต่จริงๆก็ต้องบอกว่าคุณมีแต่ให้ไพ่ขึ้นพูดว่ามีก็ลงมือทำสิจ๊ะถ้าลงมือทำอ่ะเดี๋ยวจะได้เงินเออลักษณะแบบนี้แล้วก็ต้องเป็นการออกจาก safe zone มาหาเงินด้วยนะอยู่ในบ้านอย่างเดียวไม่ได้ต้องออกจาก safe zone มาหาเงินคุณอาจจะต้องเข้าสู่ระบบออนไลน์หรือทำอะไรที่มันมีแบบการปฏิสัมพันธ์พูดคุยกับคนมากขึ้นแล้วจะได้เงินโอเคป่ะเออนะขอดูเรื่องสุขภาพนิดนึง แล้วเรื่องเงินของชาววันวันเสาร์อ่ะหมอแนะนำนะถ้าให้ดีอ่ะให้หมั่นทำบุญกับเด็กแล้วก็ทำบุญกับสัตว์นะคะแล้วก็ให้หมั่นกรวดน้ำหรือว่าหมั่นใส่บาตรจะดีจะดีคือถ้าไปใครค้าขายหรือว่าใครสามารถลุกขึ้นมาใส่บาตรได้ทุกเช้าแหละคือจะดีเดี๋ยวจะมันจะมีโอกาสมีช่องทางการขยายมีเงินมาต่อยอดเองเนาะขอดูเรื่องสุขภาพหน่อยค่ะ เออ เมจิกเชียน สามไม้เท้า ห้าถ้วย สังฆราช และใบสุดท้ายเด็กถือไม้เท้า อันดับแรกเลยค่ะ เตือนคนวันเสาร์ที่ตอนนี้อยู่ในการควบคุมดูแลของหมอ คุณต้องเคร่งครัด คุณระวังในเรื่องเกี่ยวกับหนึ่งเลยความดัน ระวังเกี่ยวกับเรื่องน้ำตาล แล้วระวังเกี่ยวกับว่าเนี่ยมีบางคนที่เหมือนกับว่าช่วงนี้ต้องควบคุมอาหาร ควบคุมการใช้ชีวิต คุณต้องลงมือทำชัดเจน ควบคุมตามที่หมอบอกนะ ประเด็นที่สองคือถ้าถ้ามีการเดินทางหรือการไปไหน ให้ระมัดระวังในเรื่องของอย่าลืมเตรียมยายาประจำตัว หรือว่าเผื่อเช่นสมมติเช็คสภาพอากาศนิดนึงว่าไปตรงนี้มันร้อนมันหนาวมันฝน ของกินเป็นยังไง ถ้าไปดินแดนที่เราหรือพื้นที่ที่เราไม่คุ้นเคยอาจจะต้องเตรียมอาหารไปเอง หรือไม่ก็คือเตรียมพวกยาฆ่าเชื้อยาแก้ท้องเสียไปด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาบอกว่าสุขภาพใจอะเรื่องแบบโรคเก่าโรคเดิมเรื่องเก่าเรื่องเดิมอะเลิกแล้วทิ้งไว้ได้ละ วันนี้ไพ่มีทางเลือกให้สองสองทางไปซ้ายหรือไปขวา จริงๆ แต่จริงๆไพ่เขาบอกว่ามันชีวิตมันต้องไปต่อ เพราะฉะนั้นวันนี้เขาบอกเลยว่าให้มีคุณมีทางเลือกอยู่สองทาง ไปซ้ายหรือไปขวาอ่ะให้อีกทางหนึ่งคือไปทางตรง คือยังไงวันนี้คุณก็ต้องขยับขยาย เพราะฉะนั้นในเรื่องของสุขภาพอ่ะจริงๆตัวดวงขึ้นมาเตือนเกี่ยวกับว่าให้การเป็นการดูแลการรักษาสุขภาพ โดยเฉพาะหมอเป็นกังวลที่มากๆเลยคือสำหรับชาววันเสาร์คือสุขภาพใจ เออ เข้าใจป่ะวันนี้คือไพ่เขาบอกว่ามันมันไม่ใช่เวลาเศร้า มีทางเลือกให้ซ้ายขวาหรือจะตรงไปอ่ะเลือกเอาแล้วก็ตัวดวงอะค่ะในเรื่องของสุขภาพอะคุณต้องระมัดระวังในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการพักผ่อน หรือเกี่ยวข้องกับภาวะความเครียดนะ แล้วก็ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านถ้าชาววันเสาร์มีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ที่บ้าน ให้ระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับการเดินเหินของผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึง แล้วก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่บางบ้านที่เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะอ่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับการกินอ่าอาจจะบอกว่ากินแล้วเหมือนกับท้องอืดหรืออาจจะกินแล้วแบบเหมือนกับกินข้าวไม่ไม่อร่อยหรือว่ารู้สึกเบื่ออาหาร อันนี้ก็ต้องอาจจะแบบเหมือนผ่าออกข้างนอกหรือว่ามีอะไรใหม่ๆมาให้ท่านบ้างลักษณะแบบนี้ แต่ว่าตัวดวงตัวไพ่เรื่องสุขภาพอะถ้าหมอมองนะคือเป็นห่วงเรื่องเดียวคือเรื่องของใจและเรื่องของความคิดแต่เอาจริงๆอะไพ่เขาก็ขึ้นมาชัดเจนแล้วมีทางออกให้เลือกอะไปขวาหรือไปซ้ายอะแถมอีกอันนึงคือไปทางตรง ยังไงก็แล้วแต่วันนี้ชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปเพราะนั้นไอ้เรื่องเก่าๆหรือเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราไม่แฮปปี้อ่ะก็ต้องทิ้งมันไปโอเคปะนะอ่ะเรามาดูเรื่องของความรักของชาววันเสาร์นิดนึง ตั้งจิตเป็นสมาธินะ แปดดาบ อัศวินถือถ้วย สี่ไม้เท้า เจ็ดเหรียญ แล้วก็ The Tower อันดับแรกเลยอะใครที่มีความรู้สึกแบบว่าไม่มั่นใจความสัมพันธ์ หรือไม่มั่นใจคนที่กำลังเข้ามาในชีวิต หรือคนที่เรากำลังทำความรู้จัก หรือคนที่เรากำลังคิดว่าจะขยับขยายความสัมพันธ์ด้วยไหม หนึ่ง ให้เวลา ให้เวลาเป็นตัวคำตอบที่ดีที่สุดเลย เพราะว่าการให้เวลามันจะทำให้เราเหมือนกับมองเห็น เพราะฉะนั้นในเดือนกุมภาเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่เดือนในการตัดสินใจ ประเด็นถัดมาคือถ้าไม่รู้ว่าเขาคิดไงกับเรารู้สึกไงกับเรา คุณอยากจะถามเนี่ยไพ่บอกว่ายังไม่ใช่เดือนที่คุณจะได้คำตอบที่ดี แต่จริงๆอ่ะมันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งของชาววันเสาร์ที่รู้ว่าถามไปก็ได้คำตอบว่ายังไง เพราะฉะนั้นจริงๆไม่ได้ไม่ได้แคร์เรื่องคำตอบหรอก แต่เหมือนอยากถามเพื่อให้ขอความชัดเจน เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราต้องไปยังไงต่อไป ไม่ชอบอยู่ในภาวะความอึมครึม คุณเป็นสายประเภทชอบก็ชอบ ไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบ คุณจะได้รู้ว่าคุณต้องจัดการกับตัวเองยังไงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องการความชัดเจนเท่านั้นเอง ก็อันนี้แนะนำว่าถ้าจะคุยก็คือเอาในมุมที่คุณรู้สึกคุณสบายใจและคุณพร้อมในการที่คุณจะเดินหน้าต่อนะอ่ะทีนี้ในมุมของความสัมพันธ์ของความเป็นครอบครัวหรือสถานภาพของคนที่คบกันอยู่แล้วค่ะ อันดับแรกคือต้องเตือนว่าถ้าคุณมีความคิดที่จะขยับขยายหรือทำอะไรใหม่ๆ เช่นบางคนอาจจะมีความคิดเรื่องซ่อมแซมบ้าน ขยายห้องนอน บางคนอาจจะมีความคิดที่ว่าเป็นคู่เป็นคู่กันเป็นแฟนกันที่คิดจะเรื่องแต่งงาน อาจจะมีเรื่องของการวางแผนการซื้อบ้าน มีความแผนเรื่องของการเอ่อการจัดสรรการชีวิตของตัวเองในในลำดับต่อไป คุณต้องระวังเรื่องทัศนคติที่ไม่ตรงกันแบบแบบเงียบๆนะ ฟังดีๆนะ แบบเงียบๆในที่นี้คือหมายความว่าโดยภาพรวมเหมือนไม่มีอะไรหรอก คือคุยกันเอออห่อหมกดี แต่มันจะมีบางจุดที่อีกฝั่งหนึ่งเขาเลือกที่จะเงียบแล้วก็ไม่พูด ซึ่งไอ้จุดเนี้ยมันอาจจะเหมือนว่าเขารู้ว่าถ้าเป็นคุณอ่ะคุณต้องตรงคุณต้องทำแบบนี้ เช่นถ้าเป็นคุณคุณจะ save ค่าใช้จ่ายแบบนี้ ถ้าเป็นคุณคุณจะทำแบบนี้ เพื่อตรงเนี้ยต่อยอดธุรกิจต่อยอดอะไรในชีวิต ทีนี้ตัวไพ่เขาบอกว่าเอ่อ ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ก็น่ารักของคู่ชีวิตคุณหรือว่าน่ารักของคนที่คุณอยู่ด้วย แต่มันจะมีในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องตัวเงิน แล้วก็บางทีอ่ะมันเหมือนกับว่าเขายอมคุณฝั่งนี้ เพื่อที่ว่าเออเขาก็จะได้ไปทำของเขาฝั่งนี้ ทีนี้เวลาถึงเวลาปุ๊บอ่ะมันอาจจะมีจุดที่แบบเฮ้ยฝั่งฝั่งฉันเธอฉันทำได้ ฝั่งเธอฉันไม่โอเค เพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะดำเนินไปถึงการลงมือทำหรือดำเนินไปถึงเรื่องการตัดสินใจหรือการอนุมัติใดๆก็แล้วแต่ที่มันจะเป็น step ต่อไปของชีวิต คุณต้องคุยกันให้ดีเคลียร์กันก่อน แล้วก็แบบเออเขาเรียกนะ พบกันคนละครึ่งทางก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาในระยะยาวแล้วมันจะเป็นปัญหากินใจ อันนี้ฝากไว้นะจ๊ะ เออ อ่ะ โอเคป่ะ แล้วก็จะมีคนวันเสาร์บางคนน่ะที่เพิ่งอกหักรักคุดหรือว่าเพิ่งจะออกจาก safe zone สู่โลกกว้าง แล้วก็กำลังมองหาหรืออยากเจอเจอใครใหม่ๆ หรืออยากมีความสัมพันธ์ใหม่ๆ คุณอาจจะได้เจอเจอคนที่เขาอ่า เข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรืออาจจะเป็นคนที่เขามีตำหนิแต่ตัวไพ่ก็ขึ้นมาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องมองกันไปนานๆโอเคไหมชาววันเสาร์อ่ะ ต่อมาเรามาดูเรื่องสุดท้ายของชาววันเสาร์การมูเตลูในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ เป็นไงบ้างนะการมูเตลูในเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาววันเสาร์ เด็กถือเหรียญ The Star หนึ่งถ้วย อัศวินไม้เท้าสามดาบอันดับแรกรักษาใจตัวเองก่อนใครว่างไปตัดผมนิดนึงหรือว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่าฉันอยากได้รับพลังงานใหม่ๆเพื่อให้ฉันมีพลังแห่งความ active ไปเปลี่ยนสีผมไปตัดผมหรือไปบริจาควิกผมอันดับที่หนึ่งนะอันดับที่สองคือในเดือนกุมภาพันธ์ให้หมั่นกรวดน้ำหมั่นทำบุญแล้วกรวดน้ำแล้วก็หมั่นใส่บาตรหรือว่าทำทานหรือว่าบริจาคหรือว่าแบบเหมือนแบบ คือเป็นการให้อ่ะเป็นการทำทานออกมาแล้วเดี๋ยวจะช่วยให้ขยับในเรื่องตัวเงินหรือเรื่องของเรื่องของงานซึ่งมันจะมาด้วยกันแล้วก็ใครที่กำลังคิดในเรื่องการเปลี่ยนแปลงอะไรอะค่ะให้ลงมือทำตัวไพ่ไม่ได้ระบุว่าให้คุณน่ะไปเอ่อทำอะไรเป็นพิเศษนะแต่เขาพูดเรื่องการกรวดน้ำและพูดเรื่องของการทำบุญการทำทานในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานบอกว่าอยู่ในบ้านพลังงานบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณอยู่ในใจอ่ะที่เวลาคุณมีอะไรแล้วคุณชอบไปกระซิบชอบไปคุยกับท่านอ่ะนั่นแหละไปขอกับท่านแล้วในเดือนนี้อะไรที่คุณทำอ่ะมันจะมีเรื่องของการขยับขยายการพุ่งทะยานในเรื่องของหน้าที่การงานบทบาทความสามารถหรือว่าคือเขาเรียกว่าง่ายๆคือต้องต้องลงมือทำอ่ะคุณจะได้รับโอกาสในเรื่องการตอบรับในเรื่องการเงินดังนั้นวันนี้คุณอ่ะได้รับสิทธิ์ในการไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์นะเพราะฉะนั้นน่ะอะไรที่คุณอยากจะขยับอยากจะเปลี่ยนแปลงเช่นคุณอยากจะออกมาทำอันนี้คุณอยากจะทำอันนั้นคุณอยากจะให้งานตรงนี้สำเร็จคุณไปขอกับท่านเวลาไปขอไม่ต้องให้ไม่ต้องอะไรมากมายเลยคุณถือดอกไม้หอมเป็นดอกนึงแล้วก็ไปถวายท่านแล้วก็บอกว่าหนูต้องหนูหนูติดเรื่องตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี้นะขออวยพรให้หนูมีสติปัญญาขอพรให้หนูมีสติปัญญาย้ำว่าหนูมีสติปัญญามีกำลังมีแรงกายที่หนูจะแก้ไขจัดการปรับเปลี่ยนและเกิดไอเดียและให้ประสบความสำเร็จขอให้แบบออกมาแล้วปังออกมาแล้วว้าวเสนอไปแล้วผ่านเลยอ่ะแบบนี้รับรองปังแล้วมันจะนำมาในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องทิศทางการเงินค่ะอันนี้ฝากไว้สำหรับชาววันเสาร์นะจริงๆพลังงานดีนะแล้วก็ เหมือนเป็นพลังก่อนเป็น curve เป็นคลื่นที่แบบขยับขึ้นค่อยๆทำแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในพลังงานที่เขาพูดคือความสม่ำเสมอ อันนี้เป็นอันนี้เนี่ยต้องฝากไว้สำหรับคนวันเสาร์แล้วก็อะไรที่มันเป็นเรื่องเก่าเรื่องเดิมก็ทิ้งๆกันไปบ้างเหอะเพราะว่าชีวิตเราต้องเดินไปต่อใช่ไหมเมื่อกี้เขาบอกมีทางออกให้ไปซ้ายไปขวาหรือก็แถมมีทางทางตรงแล้วนะอ่ะเพราะฉะนั้นคุณมีหน้าที่อะไรคุณทำไปแล้วก็หน้าที่ของคุณคือต้องเดินห้ามหยุดอยู่กับที่แล้วก็เรื่องเก่าๆเดิมๆโยนมันทิ้งไปได้แล้วหมดเวลาเพราะนี่คือเดือนของการที่เรียกว่าเป็นเดือนของการปรับเปลี่ยนแล้วก็ในการปรับเปลี่ยนเนี้ยมันจะเป็นเดี๋ยวท้ายสุดอ่ะคุณจะขมวดปมได้แล้วจบได้ว่าเฮ้ยคอนเซปต์ชีวิตฉันเป็นแบบนี้อ่ะงานชิ้นนี้ฉันอยากทำแบบนี้วิธีการหาเงินจากของชิ้นนี้ฉันจะทำแบบนี้เดี๋ยวท้ายสุดมันมาเองอ่ะแต่ต้องลงมือทำก่อนนะคะอันนี้ฝากไว้สำหรับชาววันเสาร์ในเดือนกุมภาพันธ์แล้วพบกันคลิปหน้ากับอิ่มอุ่นพยากรณ์ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานติดตามแม่หมอได้อีกช่องทางนึงค่ะที่เพจอิ่มอุ่นพยากรณ์ใครว่างไปกดถูกใจกดติดตามไว้ขออวยพรให้ชาววันเสาร์ในเดือนกุมภาพันธ์ปังด้วยความสุขปังด้วยพลังและทำให้เกิดการเริ่มต้นหรือการปรับเปลี่ยนที่ดีในทิศทางของเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะแล้วพบกันคราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ